ฮัลโหล Guten Tag สวัสดีค่ะ ดูสิความสุขก็อยู่กับสวน ดูสิสวนวิวีกำลังขึ้นแล้วต้นไม้ ต้นไม้กำลังขึ้นสวยไหมคะ สวนวิวี ไปไกลไปอยู่เมืองไทยก็ วันนี้ทำสวนสวยๆไว้ ใครอยากมาซื้อก็มาซื้อนะ อีกสี่ปีโครงการจะขายอยู่ อันนี้ต้น Japanese Horn นี่มันแดงสวยเนาะ ดูสิ แดงสวยสวย สวยมากเมื่อมองฟ้า มีแดดนิดหน่อยวิจะตัดต้น ต้นเนี้ยกำลังทำสวนตัดต้นไม้ดูสิคะ ต้นนี้กำลังงอกแล้วค่ะ สวยไหม เนาะกำลังออกดอกเนี่ย ดอกมันจะดกมากเลยดูสิ ดูสิ กำลังออกดอกสวยมากเลย ดอกมีสองกระถางสีชมพู ดอกอะไรบ้านเราเรียกอะไรดอกยี่โถใช่ไหม ดูสิกำลัง ดูสวนอันนี้กำลังจะออกดอกแล้วนะ กุหลาบดูวิสวยไหมกุหลาบสวยไหมคะ กุหลาบสวยไหมความสุขก็อยู่กับสวนนี้แหละค่ะ อันนี้มันจะเป็นสีชมพูที่เป็นชั้นๆนี่สวยมากในพันธุ์เนี้ย พันธุ์สีชมพู นะคะอันนี้เป็นสีชมพู อุ้ยอันนี้ออกดอกแล้วดูสิ กำลังบานแต่ก็อันนี้จะมีกลิ่นหอม เหมือนน้ำหอมเลยนะ วันนี้อากาศดีมีแดดหน่อย ตัดต้นไม้ก่อน รอสามีกำลังไปเอา รถอยู่กำลังตัด ตัดต้นไม้รอแกบกึบกึบกับกึบกับก่อน มองเห็นไหมนี่อ้าว ตัดต้นไม้รอแกนก่อนนะคะ นะเห็นไหมมองเห็นวิวีไหม มองเห็นหรือเปล่า ตัดต้นไม้ทำสวนความสุขก็อยู่กับสวนนี่นะคะ ตัดต้นไม้ทำสวนก่อนใส่ถุงมือแป๊บนึง ตัดออกเพราะอันนี้เอาต้น เวลามันยาวเราก็ตัดออก แต่ดอกสีเหลืองๆอันนี้ก็จะเอาอันเก่ามาปลูกนะคะ ปีหน้ามันก็งอกขึ้นมาอีก นะคะ จะทำก่อน ชีวิตบั้นปลายชีวิตก็มีความสุขอยู่กับสวนนี่นะคะ นะคะทำเองหมดทุกอย่างค่ะ เนี่ยทำ ตัดออกนะตัดจะตัดใส่เนี่ย ตัดเอาขยะใส่เป็นขยะ ที่บ้านเมืองนี้เมืองฝรั่งเขา ขยะจะแยก แยกขยะนะคะอันนี้เนี่ยต้นเนี้ยใบเหมือนหอมเนาะ น่ ต้นที่ดอกเหลืองๆนะคะที่ ดอกเหลืองๆออกดอกสวยเวลาหน้า ฟีลลิ่งมันจะออกดอกสีเหลืองสวยนะเนี่ย นะคะ สมุนตัดเร็วๆมากจะใช้ ตัดแล้วก็จะเอาต้น ตัดแล้วก็จะเอา ปีหน้ามันก็งอกอีกดูมันเหมือนหัวหอมดอกที่ ในหลวงชอบที่เป็นสีเหลืองๆนะคะ ดอก ไม้นี่มันจะสวยนะงาน นอนมันจะสวยงามมากเลย โอ๊ยตาย สวยงามมากเลยนั่น ปีหน้ามันก็ขึ้นมาอีกนะคะ แล้วก็เวลามันใบมันแก่ เวลาดอกมันหมดแล้วเราก็ต้องตัดเอาไปทิ้งไป นะคะ คนที่มีความสุขก็จะทำ อยู่กับสวนก็มีความสุขค่ะ ไม่จะเป็น งานอะไรก็ช่าง ถ้าเราทำด้วยใจรักเราก็มีความสุขใช่ไหมคะ งานมันก็จะออกมาดี เหมือนที่บ้านเราทำเป็นเกษตรกรก็ มีความสุขกับการ เห็นไหมคะ ก็ตัดออกอย่างนี้แล้วก็ จะเอาไปทิ้งแล้วก็เอาต้นเก่ามาปลูก ปีหน้ามันก็ออกดอกเป็นสี เขียวเหมือนกุหลาบนี่แหละ กุหลาบก็ออกทุกปีค่ะ นี่ทำสวนความสุขอยู่กับสวนนะคะ พี่กดไลค์กดแชร์ให้ Vivi หน่อยนะคะ ช่อง Vivi ไทยสวีทนะคะ บ๊ายบาย see you next clip.